สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับเปียในแฟนเพจแนวคิดพิชิตความสำเร็จค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เปียจะสอนวิธีการตัดต่อแต่งรูปภาพโพสต์สินค้าลง Facebook ยังไงให้ง่ายและให้คนสนใจหยุดดูสินค้าของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เปียจะสอนตัดต่อในแอป InShot ตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีแอปนี้นะคะ ให้ไปดาวน์โหลดมานะคะสำหรับดาวน์โหลดมาแล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ มีไฟล์สามไฟล์สามไฟล์วิดีโอรูปภาพและคอลลาจนะคะ กดไปที่รูปภาพนะคะ เพราะว่าเปียจะสอน แต่งในรูปภาพสำหรับเปียวันนี้จะเลือกเอาเป็นกระเป๋านะคะ กดไปที่กระเป๋าค่ะ เราก็จะเจอหน้านี้นะคะ เราเราเห็นลายน้ำตรงนี้ของแอป Power Mirror ที่เปียโหลดขึ้นมาที่เพื่อจะแชร์ มือถือเข้าไปในหน้าจอของโน้ตบุ๊กนะคะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะคะ รูปภาพก็จะโดนดาวน์โหลดไปอยู่ที่แกลเลอรี่ เราไม่ต้องกลัวนะคะว่าแอปลายน้ำนี้จะไปด้วยนะคะ เขาไม่ไปนะคะอ่ะเราก็มาที่นี่เลยค่ะ ผ้าใบตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็มาที่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็มาเลื่อนดูข้างล่างตรงที่เป็นตัว F เนี่ยค่ะก็คือเราจะโพสต์ใน Facebook นะคะ ด้วยอัตราส่วนสี่ต่อสาม กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ติ๊กถูกค่ะ ติ๊กถูกอีกครั้งค่ะ พอติ๊กถูกก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ให้เราเอานิ้วนะคะ ซูมขนาดนะคะ เราต้องการขนาดไหนนะคะ กระเป๋าเรานะคะ เป็นสินค้าที่จุดเด่นอยู่แล้ว เราไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เราจะมาเน้นตัวหนังสือเปียจะลากไว้ข้างล่างนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกที่ข้างล่างนี้ค่ะ ตัว T นะคะ กดเข้าไปเลย เพราะว่าเราจะพิมพ์ข้อความนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปว่ากระเป๋าหนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาดูที่ตรงนี้นะคะกดเข้าไป กดเข้าไปเราก็จะเห็นคำว่าข้อความนะคะ คือให้เลือกสีนะคะ เราจะเอาสีอะไรลองกดเข้าไปดู สมมุติว่าเอาสีน้ำเงินนะคะ ก็กดเข้าไปนะตัวหนังสือก็เปลี่ยนแล้วนะคะนะส่วนขอบตรงนี้คืออะไร กดเข้าไปดูนะคะ ขอบก็คือขอบของตัวหนังสือนั่นเองนะคะ เราไปเลือกขอบสีอะไรแล้วก็ลองกด สมมติว่าเอาขอบสีชมพูอ่ะกดสีชมพูไปนะคะอ่ะส่วนเงาคือเงาอะไรเราก็กดเข้าไปดู เงามันก็คือข้างล่างนี้นะคะ ให้เราเลื่อนดูมันจะเป็นเงาของตัวหนังสือนะคะอ่า ส่วนฉลากข้างบนนี่คืออะไรก็ลองกดเข้าไป ฉลากคือข้างล่างตรงนี้นะคะ พื้นหลังของเขาลองกดดูนะคะ ว่ามันจะเป็น พื้นหลังแบบไหนเราก็เลือกเอานะคะ อย่างนี้นะคะอ่าส่วนความทึบแสงคืออะไรเราก็กดเข้าไปดูนะคะ ความทึบแสงตัวนี้เราก็เลื่อนดูข้างล่างตัวนี้นะคะ เลื่อนดูนะคะ ก็เป็นความทึบแสงของพื้นหลังอ่าตัวหนังสือเหมือนกันนะคะอ่าส่วนใหญ่ด้านล่างเนี่ยเกี่ยวกับพื้นหลังนะคะอ่า ทีนี้เราก็มาที่ข้อความเหมือนเดิมนะคะ ข้อความเหมือนเดิม แล้วข้างล่างนี่คืออะไร เรากดอันแรกดูนะคะ อยากรู้กดเข้าไป อ่า กดเข้าไปเราก็จะเห็นข้างบนนะคะ ก็คือพื้นหลังเหมือนกันนะคะ จะมีแต่ตัวหนังสือนะคะ อันนี้ก็กดเข้าไปดู จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปดูเราชอบแบบไหนเราก็กดนะคะ สีแดงกดนะคะ อ่า สำหรับเปียจะชอบตัวนี้นะคะ เปียก็ติ๊กถูกไป พอติ๊กถูกเราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ลากให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้พาดหัวข่าวนะคะ ให้มันเด่นนะคะ คนที่เลื่อนเข้ามาเห็นโพสต์ของเราก็หยุดอ่านนะคะ อ่าสำหรับตรงนี้ขอบตรงนี้เราก็มาพิมพ์รายละเอียดราคานะคะ กดไปที่ตัวทีอ่า กดเข้าไปเลยแล้วเราก็พิมพ์เหมือนเดิม ปกติราคา อ่า ปกติ สามพันเก้าร้อย บาท เพียงสิบใบแรกเราก็ว่าไป เพียงสิบใบ เหลือ สองพันห้าร้อย อ่า แล้วก็มาเลือกตรงนี้เหมือนเดิม อ่า เรามาเลือกข้างล่างเลยแบบสำเร็จรูปไปเลยก็ได้ เปียจะเอาเป็นตัวนี้ละกัน เปียชอบตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกตรงนี้ไปเลย ค่ะ แล้วเราก็ใช้นิ้วของเรานะคะ ลากออกมา แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ วิธีการแต่งรูปภาพขายสินค้าบนมือถือแบบง่ายๆนะคะ สำหรับกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านี่จะแต่งง่ายมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าชิ้นเดียว อ่า ไม่มีอ่ะรูปลักษณ์อะไรมากนะคะ ส่วนถ้าเป็นครีมน้ำหอมเซรั่มอะไรนี้มันมีรายละเอียดเยอะ และต้องมีรูปดาราหรือรูปคนโฆษณาลง แล้วก็มีเอฟเฟกต์เยอะแยะนะคะ อ่า อันนี้เปียสอนในแอปง่ายๆของ InShot นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาที่บันทึกเลย ตรงนี้นะคะ เจอหน้านี้เราก็ปิดไป แล้วเราก็มากดถูกตรงนี้นะคะ บันทึกไว้ มันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ เราเข้าไปดูในแกลเลอรี่เลย อ่า อันนี้นะคะ อันแรกนะคะ กดไป อ่า เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจคลิปหน้าต่อไป สนใจคลิปของเปียนะคะ มีประโยชน์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจติดตามได้นะคะ เปียจะมีความรู้ดีๆมาสอนนะคะ เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ